สติปัฏฐานกันครับ คือในทุกอิริยาบถเลย เช่นอานาปานบัพ อิริยาบถบัพ สัมปชัญญะบัพ โดยเฉพาะในสัมปชัญญะบัพเนี่ย ที่บอกว่า อภิกันเตปฏิกันเตสัมปชานการีโหติเป็นต้น แล้วก็การก้าวไปถอยกลับ แลตรงแลเหลียว คู่เข้าเหยียดออก กินดื่มเคี้ยวลิ้ม นุ่งห่มผ้าถือภาชนะ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะเนี่ยยืนเดินนั่งนอนตื่นหลับพวกนี้ เขาบอกว่าไม่มีอาสนะไหนเลยที่จะไม่มีภาริยะเกิดขึ้นนะ ไม่มีอาสนะไหนเลย ที่จะไม่มี ภาริยะเกิดขึ้น อยู่ได้ถึงกี่โมง
9 โมง 9:30
โอเค ฉะนั้นตรงนี้ก็เลย เขาต้องบอกว่าในทุกอาสนะเนี่ย เวลาพระท่านฉันอาหารกันเนี่ย ท่านจะพิจารณาละเอียดมาก หนึ่งเริ่มตั้งแต่อาหารเลปฏิกูลสัญญาครับ ในกรรมฐานหมวดเนี้ย ตั้งแต่ไปบิณฑบาต เห็นด้วยความเป็นของปฏิกูล ปฏิกูลในการแสวงหา ปฏิกูลในการได้มา แล้วก็ปฏิกูลในการที่จะเอามา อยู่ในบาตร ปฏิกูลในการที่ฉันเข้าไป เนี่ยเห็นเป็นความเป็นของปฏิกูลที่ไปผสมกับน้ำลาย ผสมกับ น้ำเลือดน้ำหนองทั้งหลายในกระเพาะ แล้วก็ปฏิกูลในการไหลออก พอเห็นด้วยความเป็นปฏิกูลเสร็จแล้วเนี่ย ทำราคะ ทำตัวกามฉันทะพยาบาท ถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจวิจิกิจฉาเนี่ย ทำนิวรณธรรมให้สงบ อันนี้แปลว่าจิตของท่านได้พลังแล้ว ได้ความใส ได้ความสะอาดขึ้นมา แล้วท่านก็เจริญวิปัสสนาญาณต่อทีนี้ จากการกินอาหารเนี่ย ท่านเห็นโดยความเป็น ตัว เม็ด เมล็ดไอตัว อาหารเนี่ยที่เป็นผงกะลา ที่เป็นดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชะเป็นอวินิโคปรูป มันแตกดับแตกดับเห็นขนาดนั้นเลยนะ แตกดับอยู่ใน ถาดอยู่ในจานอยู่ในบาตร แล้วก็แตกดับอยู่ในมือ แต่ก่อนเขาจะใช้มือนะเวลาฉัน แล้วก็แตกดับอยู่ในปากครับ ในขณะที่เคี้ยวไปเนี่ย ไอตัว โอชาที่เป็นตัววิตามินเนี่ย ที่เป็นตัวดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชาเนี่ย เป็นอวินิโคปรูปเนี่ย เล็กๆๆๆๆๆเนี่ย มันก็จะซึมเข้าไปทางแผ่นของชิวหาประสาทเนี่ย แล้วก็ซึมซาบเข้าไป ไอตัว โอชาภาษาพระเรียกกวลิงกลาหาร กวลิงกลาหารเนี่ยอาหารที่แปลกันว่าเป็นคำๆเนี่ย ถ้ายังเป็นอุตุภายนอกตราบใดไม่เรียกว่ากวลิงกลาหารนะครับ อาหารใดสารอาหารใดที่มันซึมแผ่เข้าไป ไปหล่อเลี้ยงกายกายให้ดำเนินเป็นไปได้ ไอตัวสารอาหารนั้นถึงจะเรียกว่ากวลิงกลาหาร
อ๋อ
ฉะนั้นถ้ายังอยู่ข้างนอกยังไม่แปลสภาพเป็นสารอาหารเป็นวิตามิน ที่ซึมซาบเข้าไปในกายกายเพียงไร ยังเรียกว่าเป็นอุตุภายนอกเขาเรียกเป็นพหิทธโอชา
ไม่ใช่โอชาภายใน แต่ถ้าจะเป็นตัวอัจฉตะโอชาที่เป็นโอชาภายในนั้นต้องเป็นกวลิงกลาหารแปลว่าผ่านการเคี้ยว เคี้ยวให้ละเอียด เคี้ยวให้ละเอียดไม่พอนะ ต้องเป็นตัว โปรตีนหรือตัว โอชาหรือเป็นสารอาหารที่ซึมเข้าไป แล้วก็ไปมีปฏิกิริยาต่อกายนี้ ทำให้กายนี้เป็นไปได้ตราบใดถึงจะเรียกว่ากวลิงกลาหาร ทีนี้มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเบ็ดเสร็จแล้วมันยังเหลือที่มันไหลไปตามเนี่ย สายอาหารหลอดอาหารเนี่ย ที่มันไหลไปเนี่ยที่จริงเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าก็ดีมันจะเห็นว่าไหล แต่ที่จริงแล้วมันเป็นกระบวนการแตกดับ มันไม่ได้ไหลไปจริงๆนะแต่ตาเรามองเราจะเห็นว่ามันไหลเป็นน้ำที่ผสมกับน้ำลายผสมกับ <coughs> เสลดที่มนุษย์เคี้ยวกันเนี่ยมันก็จะไหลลงไปตามสายอาหาร ไหลลงไปแล้วก็ไปกองอยู่ในกระเพาะ ในขณะที่ไปกองอยู่ในกระเพาะตราบใดก็ยังเรียกว่าเป็นโอชาภายนอกยังไม่เรียกว่ากาลวลิงกลาหารนะ ถ้าจะไปเรียกกาลวลิงกลาหารก็ต่อเมื่อได้ปาจกาเตโชใช่ไหม คำว่าปาจกาเตโชก็คือไฟธาตุ ที่เข้าไปย่อย ก็คือไปเผาอาหารในกระเพาะ พอมีปฏิกิริยาไปย่อยแล้วเผาแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสารเล็กๆออกมา ที่มันไหลไปตามเลือดตามอวัยวะน้อยใหญ่ที่แผ่เข้าไปตามกายกายทั้งหลาย ไอ้ส่วนที่มันไหลไปเนี่ยที่จริงก็ไม่เรียกว่าไหลที่จริงมันเกิดดับสืบต่อเกิดดับสืบต่อก็เหมือนเซลล์ของเราเนี่ย เซลล์ของพวกเราเนี่ยมันไม่ใช่เซลล์เดิมมันแตกดับตลอดแตกดับตลอดเซลล์เก่าดับไปเซลล์ใหม่ก็สืบทอดแทนที่ ตรงนี้แหละ ผู้ปฏิบัติเนี่ย เมื่อได้มีกำลังสมาธิใช้สมาธิส่อง ใช้สมาธิส่องเข้าไปครับ เมื่อใช้สมาธิส่องเข้าไปแสงสว่างที่เกิดจากสมาธิเนี่ยส่องไปที่กระเพาะ ก็ไปเห็นปฏิกิริยาของปาจกาเตโชเนี่ย ไฟธาตุที่เกิดจากกรรมก็ไปเผา แล้วก็จะเห็นกลุ่มสารอาหารมันวิ่งไปตามเส้นเลือดต่างๆแตกดับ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  ก็ไปหล่อเลี้ยงพวกผมบ้างขนบ้างเล็บบ้างฟันบ้างตาบ้าง มันไปหล่อเลี้ยงอย่างเงี้ย ไปเห็นปฏิกิริยาของตัวกายนี้ ที่ อาศัยกวลิงกลาหาร <coughs> ดำเนินเข้าไปหล่อเลี้ยงทำให้กายนี้ดำเนินสืบต่อเป็นไปได้การไปเห็นความจริงเหล่านี้ตัณหา คือรสตัณหาความยินดีในรส ตลอดถึงตัว โผฏฐัพพะตัณหาความยินดีในโผฏฐัพพะ ตัวรูปตัณหายินดีพอใจในรูปสัทธตัณหายินดีพอใจในเสียงคันธตัณหายินดีพอใจในกลิ่นรสตัณหายินดีพอใจในรสโผฏฐัพพะยินดีพอใจในโผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมตัณหาความยินดีพอใจในสภาพกรัชกายเนี่ยธรรมารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้มันขาดไปได้ เพราะตัณหา มันถูกปัญญาเข้าไปเห็นความจริงตัณหาก็คลายตัว ทิฏฐิคือความยึดติดว่าเป็นอัตตาตัวตนเนี่ยเห็นว่ามันเที่ยงแท้แน่นอนก็คลายตัว ตัวมานะการยกตนชูตนเปรียบเทียบตนก็คลายตัวเพราะตัวสติและปัญญาเข้าไปเห็นความจริงอย่างเนี้ย เห็นแล้วแล้วเราเล่าแท้ที่จริงมันคือรูปนามขันธ์ห้าที่มันกำลังแตกดับอยู่ทุกขณะ ไอ้ตัวตัณหาที่เคยยึดว่ากายนี้เป็นของเรา เวทนานี้เป็นของเราสัญญานี้เป็นของเราสังขารวิญญาณเป็นของเราเนี่ย มันหยุดการยึด พอมันหยุดการยึดสติก็เข้าไประลึกปัญญาก็เข้าไปเห็นความจริงความเพียรก็ประคอง เนี่ยเขาถึงมนสิการในขณะที่กินอาหารแล้วแทงตลอดอริยสัจกันได้เพราะการเข้าที่ใช้ญาณปัญญาเข้าไปเจาะทะลุทะลวงเห็นความจริงแบบนี้ ฉะนั้นการที่จะเข้าไปเห็นตรงนี้ได้หนึ่งต้องมีกำลังของสมาธิเป็นตัวส่ง ถ้าไม่มีกำลังของสมาธิมันไม่เกิดแสงนะ แสงสว่างจากสมาธิ ไม่สามารถส่องเข้าไปในกายกายได้ แล้วไม่สามารถจะใช้ปัญญาเข้าไปเห็นความจริงสติสัมปชัญญะไปเห็นความจริงตรงนี้ได้ ฉะนั้นในพระศาสนาท่านจึง เป็นไปตามลำดับ ที่เรียกว่าตัวศีลวิสุทธิ จิตตวิสุทธิเนี่ย ถ้าจิตไม่บริสุทธิ์แล้วนิวรณ์ไม่สงบ เมื่อนิวรณ์ไม่สงบ ไม่สามารถจะพัฒนาปัญญาเข้าไปเห็นความจริงของกายนี้ได้ แล้วก็ของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นต้นได้การเข้าไปเห็นความจริงอย่างนี้ตัณหามันคลายตัว มันคลายความยึดมั่นถือมั่นฉะนั้นต่อให้ท่องแค่ไหนก็ท่องไปเถอะมันไม่คลายในตัณหาเนี่ย ตัณหาหรือทิฏฐิมันไม่คลายหรอก แต่ถ้าไปเห็นความจริงโดยความประจักษ์ ด้วยเชิงประจักษ์นะ ไม่ใช่เป็นอนุมานด้วยเป็นปัจจักขญาณด้วยนะญาณที่เข้าไปเห็นความจริง ก็ประดุจดังเห็นแก้วมณีบนฝ่ามือ ถ้าเราดูในสามัญญผลสูตรเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าตรัส บอกแก่พระเจ้าชาติศัตรูและสอนแก่พระด้วย ว่าวิปัสสนาญาณเนี่ยเข้าไปเห็น เหมือนกับตัว ไปเห็นรูปธรรมทั้งหลายเหล่านี้ หรือนามธรรมทั้งหลายประดุจดังเห็นแก้วมณีบนฝ่ามือ แล้วก็ เมื่อไปเห็นความจริงอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องบอกว่า อย่ายึดมั่น ไม่ต้องบอกว่ามันไม่งามไม่ต้องบอกว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ต้องไปท่องเลย เพราะ ขันธ์ห้าหรือทุกข์เนี่ยมันรายงานตัวมันเอง มันบอกตัวมันเองว่ามันไม่เที่ยงแตกดับยังไง มันถูกความเกิดและความดับเบียดเบียนบีบคั้นอย่างไร และมันไม่มีอัตตาตัวตนอย่างไรเนี่ยเข้าไปเห็นความจริงตรงนี้ ฉะนั้น ในช่วงฉันอาหารเนี่ย พระจึงพากันบรรลุเยอะ แปลว่าเขาไม่ได้ฉันรีบๆอย่างพวกเราแล้ว แปลว่าตั้งแต่อาหาเรปฏิกูลสัญญา แล้วก็มนสิการสู่ตัวธาตุกรรมฐาน แล้วก็เจาะทะลุทะลวงเข้าสู่ตัว เห็นความจริงของดินน้ำไฟลมที่เรียกว่ากาวลิงกลาหาร แล้วก็ดินน้ำไฟลมที่เป็นกายนี้ดินน้ำไฟลมที่เกิดจากกรรม ดินน้ำไฟลมที่เกิดจากจิต ดินน้ำไฟลมที่เกิดจากอุตุและดินน้ำไฟลมที่เกิดจากอาหารภายใน แล้วก็ดินน้ำไฟลมที่เป็นอาหารภายนอกที่เราเรียกกันว่า ข้าวบ้าง แกงบ้างกับบ้าง หรือผลไม้บ้างอย่างนี้เขาเรียกอุตุชรูป ถ้าตราบใดยังไม่แปลสภาพเป็นกวลิงกลาหารแผ่ซึมซาบเข้าไปหล่อเลี้ยงกรัชกายตราบใด ก็ยังเรียกว่าเป็นอุตุชรูปอยู่ดี เป็นพหิทธะโอชาด้วยเป็นโอชาภายนอก การจะเป็นอัจฉตะโอชาหรือเป็นกวลิงกลาหารได้นั้นจะต้องสารอาหารนั้นถูกแปลสภาพแปลเปลี่ยนเกิดดับสืบต่อแผ่ซึมซาบไปตาม หลอดเลือดต่างๆแล้วก็วิ่งไปหล่อเลี้ยงกรัชกายนี้ อาหารมื้อหนึ่งที่ทาน สามารถอยู่ได้7วัน 7วันเนี่ยมันจะแตกดับแตกดับสืบต่อแตกดับสืบต่อนั้นท่านในโลกมนุษย์เนี่ย7วัน สังเกตดูไหมพระละ อริยะทั้งหลายเหล่านี้ที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติเนี่ย อาศัยอาหารนี้เป็นตัวหล่อเลี้ยงและท่านจะอยู่ได้7วันเพราะ7วันอาหารหมด ท่านก็จะออกมาก็ต้องมารับอาหาร ถ้าอย่างนั้นอาหารหมดชีวิตก็จะหยุดการสืบต่อ เมื่ออาหารหมด อาหารชรูปหมด กรรมชรูปนั้นไปไม่ได้เพราะไม่มีตัวหล่อเลี้ยง เช่นจักขุประสาทก็จะพังโสตประสาทก็จะพังฆานประสาทก็จะพังชิวหาประสาทกายประสาทหัตถยวัตถุนี่พังเลยเพราะหมดสารอาหาร ฉะนั้นในโลกมนุษย์เนี่ยสารอาหารเนี่ยมันเกิดดับสืบต่อกินมื้อเดียวอิ่มหนึ่งเนี่ยอยู่ได้7วันเองหมดแล้ว ทดลองเคยทดลองดูแล้ว เคยทดลองดูกินมื้อหนึ่งแล้วอดดูเนี่ย ผมเนี่ยอยู่ได้5 วันเนี่ย คานออกจากกุฏิเลย5 วันเนี่ยหมดจริงๆอ่ะ กินน้ำเข้าไปไหลออกหมดเลย น้ำเนี่ย ถึงบอกว่า แต่ทำไมพระอริยะท่านหรือพระที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติท่านอยู่ได้7หรือไม่ เพราะกำลังสมาบัติท่านหล่อเลี้ยง ท่านใช้พลังงานน้อยที่สุด เพราะท่านอยู่ในสมาบัติ การอยู่ในสมาบัติของท่านสมาบัติ ดูแลกาย ไม่หายใจคนเข้านิโรธสมาบัติเนี่ย พลังงานมันหยุด แล้วก็เซฟตัวเองมากที่สุดแล้วก็ กายนั้นถึงสามารถอยู่ได้แต่ทางพวกเราเนี่ย ถ้าต้องการอยากให้อยู่นานๆนะถ้ามื้อเดียวเนี่ยต้องใช้พลังงานให้น้อย แล้วก็ ถ้าฝึกอานาปานสติก็ ให้ประเภทที่หายใจแบบประเภทให้สม่ำเสมอ แล้วก็ใช้พลังงานให้น้อยที่สุดเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้แต่ไม่ได้อยู่ได้ด้วยกำลังสมาบัตินะด้วยการดูแลตัวเองและเซฟ เดี๋ยวถ้าได้สมาธิพอประมาณเนี่ยก็พอพยุงกายอยู่ได้ แต่ถ้า7 วันเนี่ยยาก ยกเว้นกินน้ำ หรือยกเว้นกินอะไร นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าไม่กินอะไรเข้าไปเลยเนี่ยตายเสียชีวิต <coughs> อันนี้ นี่บ่งบอกให้เห็นว่า ฉะนั้นอาหารแต่ละมื้อเนี่ยถ้าของพวกเราเนี่ยไม่ถึง เพราะเราทั้งเครียดก้มใช้พลังงานแล้วก็โอ้โหใช้ สภาพกำลังเต็มที่เลยมันก็ดูดหมด นะสารอาหารก็หมดก่อนกำหนด แต่คนที่ใช้พลังงานน้อย แล้วก็ระบบความคิด วิตกทั้งหลายไม่ทำงาน จิตเขานิ่งจิตเขาสงบ จิตเขาเยือกเย็นใช่ไหมล่าเริงระเบิกบานและผ่องใส บุคคลที่มีสภาพจิตอย่างนี้เขาจึงใช้พลังงานน้อยที่สุดนี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เลยบอกพวกเราทั้งหลายว่า พวกเราต้องฝึกกันจน หนึ่งก็คือว่า พิจารณาอาหารจนตัณหาไม่ไปคลาย ไม่ไปอยากกิน จนกินเพื่อความจำเป็นของกายนี้จริงๆอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังในเรื่องของการกินอาหาร เอาละเดี๋ยวต่อไปเราจะให้พรโยมนะยังไม่ได้ให้พร โยมตั้งใจรับพรกัน เดี๋ยวจะพอดีมีพระท่านจะไปลงอุโบสถ กันเดี๋ยวพอดีมามีเธอ ตั้งใจรับพรกันนะโยมนะ สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันทาปวาชิโต รมติกันโทนิพุโตจตุวังบวสาภิติโยวิวัต ตุสัพพโรโควินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีทีคายุโก เนจังวุธาปจายโนจตารโร วาทันติอายุวันโนสุขัง พลังสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทินสาธุสาธุ อายมกราบพระกัน ละหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควัน
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เอานิมนต์พระลงบทผมลา แจ้งสงฆ์ให้ทราบด้วย